มันมีปลายของมัน
เออ
อ่ะที่นี่ก็ปรับครับบู
นี่ผมจะมาเฮ็ดไอ้
ว่าดูเลยเนาะเราสิเบื่อ
แผ่น ว่าง
ปรับแบบเก่าเนี่ย
เลื่อยเครื่องนะครับ
มันกว่าก่อน
ให้
คือว่าบอกความเก่า
อาจารย์ปรีชาล็อคแอนด์ลาวนะครับเนาะ
เอาก็บอกความเก่าเนาะก็ว่าปรับแบบเก่าเนาะ
อ่าไว้จะ ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
ที่ว่าใจจะนะ
เพิ่งผมสิ เฮ็ดแท่นแล้วก็สิใส่โคมไฟ
คือหนึ่งหลอดกว่าตัวเฮ็ดมันระบุ
โต๊ะจ้าโต๊ะ
ส่องนะครับ
ตัวแอร์มันก็ขวาสุด
อืมก็เฮ็ดโต๊ะนั่นละ
จึ๊บ
เฮ็ดโต๊ะไว้แต่ว่าง
จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่า
อ่าแท่น ไม่ถึง ขยับนิดนึง
ไปก็หมุนตัวซีด้านบน
นี่นะครับ เรียบ พี่น้อง มันก็จะมาตัดนี่ เฮ้ย เรียบร้อยนี่ มาฟูชัดได้พี่น้องเด้อ ปึ๊บ
ไปก็หมุนตัวซีด้านบน
ปึ๊บ ฟูชัดฟูชัด
งงเลยงงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ส่วนตัวที่ด้านบนนะครับตัว
แก้
เอาที่เสียก็เสีย โอเคครับพี่น้องอ่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อย นี่ยัง ครับ
ลงโต๊ะ กรุนปรินใจ
อ่าจิบ เดี๋ยวก่อนเอาไหมยังไม่ได้ขาดเลย ห้าสี่สามสอง ห้าสี่สามสองมันมืดมืดว่ะ
นี่
โอ้เปลี่ยนทางไม้ดีกว่าต้องทิ้งลงทิ้งคลิปดีกว่าเอา
เข้าฉากแล้วพี่น้องเข้าฉากแล้วเดี๋ยวก็ได้แล้วครับ
โอ้ทางนี้มันมืดเกินเก้ยอย่าเก้ย
เดี๋ยวก็ได้แล้วเดี๋ยวก็ได้แล้วนี่นะครับ ตัดเข้าฉากของมุมได้พี่น้องนะ ปรีชาล็อคแอนด์ลาวนะครับเนาะ ก็สิเปิดช่องใหม่ครับที่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแท่นว่างนี่แหละครับนี่
โต๊ะจ้า
เออโต๊ะโต๊ะแท่นว่างไอ้ เฮ็ดคลิปเนาะมองนี่เนาะครับอืม
เกี่ยวกับเลื่อยยนต์
เพิ่นจะได้ เกี่ยวกับเรือยนต์เฮานี่นะครับอาจารย์ไหนก็พี่น้องก็เข้าไปชมเบิ่งได้หลายครับเพิ่นสิเฮ็ดแท่นว่างดีๆนะสิซูมให้เห็นทุกซอกทุกมุมเลยนะพี่น้อง
เหลือแท่นเต็มเลย
เดี๋ยวสิเฮ็ดไอ้โต๊ะตัวนี้ให้ แล้วๆนี่นะครับ เอาสิติดไฟอ้อมหมดเลยนะพี่น้อง ครับ กลับไปเบิ่งครับทีนี้สิเห็นทุกซอกทุกมุมเลยครับทุกคนนั่นแหละครับ มุมใดมุมใดก็จะเห็นหมดนะพี่น้องเนาะ
ทำอะไรอาจารย์
เชื่อมไอ้ เชื่อม ที่วางของของ เสียปรีชาล็อคแอนด์ลาว เฮ็ดแท่นนะเป็นสร้างประจำตัวไอ้ปีซ่าแล้วพี่น้อง เชื่อมอันนี้ เชื่อมขาว่างไอ้ แยกไอ้ ขยะไอ้นี่ครับพี่น้องเด้อ ทั้งขยะเขานั่นแหละครับ มันนี่ก็ตัวหนึ่งอันที่ว่างชิ้นงานนั่นเดี๋ยวต้องเช็คเบิ่งก่อนครับ แล้วก็เช็ค เช็คแรงดีพี่น้องเพราะว่าไอ้ อ่าอาจารย์พิชาเพิ่นว่าจะเอาไว้เฮ็ดไอ้ ไอ้ทำคลิปนะครับเปิดช่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เปิดช่องใหม่เฉพาะเลยครับ นี่เดี๋ยวจะติดไฟตรงนี้ ไฟโค้งนะครับลองซูมไฟโค้งครับ ไว้ไอ้ทำคลิปนะครับเฉพาะเลยเครื่องอย่างเดียวเลยพี่น้องนี่แท่นนี้ พี่น้องก็ติดตาม อันอาจารย์วิชาเลยครับว่าเพิ่นดีถ่ายทำแบบใดเพราะว่าเพิ่นที่นะเอ็นเฮ็ดแล้วก็สิซูมนะครับซูมแล้วก็สิเห็นทุกซอกทุกมุมเลยครับวิธีการซ่อม อ่าซ่อมเลยเครื่องคือว่าที่ไอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบใดนะครับอ่าว่า น็อตตัวน้อยตัวใหญ่อ่าเฮาเฮ็ดแบบใดจุนแบบใด อ่าเพิ่นสิถ่ายทำให้เห็นชัดๆเลยนะพี่น้อง ครับ ก็เลยอาจารย์ติงต๊องเลย อ่ามาเฮ็ดให้ เพิ่นน่ะนะครับนี่ก็โทรไปเมื่อวานนี่ก็เลยได้มาเฮ็ดนะครับเนาะ เหลืออีกสองตัวครับยังไม่ทันแล้วนะพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่า เฮ็ดอีกสองตัวเอาไว้แต่เพราะว่าเฮ็ดคลิปอย่างเดียวเลย นะ เปิดช่องใหม่นำแล้วก็เฉพาะเลื่อยเครื่องนะครับวิธีการซ่อมทุกๆอย่างนะครับเนาะ ครับ อ่าโอเคนะพี่น้องเนาะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเฮ็ดอ่ามาถ่ายทำให้เบิ่งอีกไหมครับเพราะว่า จะได้ความรู้ของเสี่ยปรีชาล็อคแอนด์ลาวคนเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ